สัตว์โลกตัวจ้อย กับดอกบัวดอกน้อย ทั้งสองสิ่ง สงบนิ่ง อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ภาพนี้เตือนให้เรา คิดถึงความสงบ ที่เราควรจะมีในชีวิตประจำวัน ในแต่ละวัน ในแต่ละช่วงขณะ เพราะเมื่อเราสงบ ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้คิดอะไร แต่ เราสงบ พอที่จะเห็นความคิด ที่มันวิ่งไปวิ่งมา สงบ เพราะเรา ได้ทิ้งความคิดนั้น แล้วใจเราก็เป็นอิสระ ที่จะเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง